สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูบิ๊กนางสาวศศิธร พจนารถธำรง นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ วันนี้นะคะครูบิ๊กก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูบิ๊กได้ไปทำการสำรวจบริเวณแม่น้ำหรือว่าแอ่งน้ำมานะคะ แล้วครูบิ๊กก็ไปเจอกับสัตว์ตัวนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ สัตว์ตัวนี้มันมีลักษณะเป็นยังไงคะ ค่ะ มันมีขาตัวเล็กๆ มันอยู่ในน้ำ มันอยู่ผิวน้ำ หรือว่ามันอยู่ในดินคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดู ใช่แล้วค่ะ สัตว์ตัวนี้นะคะ มันอยู่บนผิวน้ำนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้จักไหมคะ รู้ไหมคะว่าสัตว์ตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไร รู้ไหมเอ่ย รู้ไหมนะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะบอกนะคะ สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่า จิงโจ้น้ำค่ะเด็กๆ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ โดยเราจะเลียนแบบเจ้าจิงโจ้น้ำนะคะ ว่ามันสามารถลอยอยู่บนน้ำได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองเราจะทำยังไงก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำการทดลองกันก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ 1. ผ้าเช็ดมือ 2. น้ำเปล่า 3. กระมัง 4. คลิปหนีบกระดาษ และ 5. หมุดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้จักวัสดุอุปกรณ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำนี่เลยค่ะ ภาชนะที่เราจะใช้ใส่น้ำนะคะ วันนี้คุณครูใช้เป็นถ้วยนี่ค่ะ ขนาดใหญ่เลย แล้วคุณครูบิ๊กนะคะจะทำการนำน้ำนะคะ ไปใส่ลงไปเลยค่ะ เติมลงไป
ค่ะ เราจะทำการเทน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำสูงๆเลย เด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็เทน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เด็กๆมีวิธีการยังไงทำให้เจ้าจิงโจ้น้ำของเราสามารถลอยน้ำได้บ้างคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ไหนลองทำดูเอ่ยว่าจิงโจ้ที่เราใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษของเราสามารถลอยน้ำด้วยวิธีอะไร ทำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะทำไปพร้อมๆกับเด็กๆช้าๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นี่เลยค่ะ จับคลิปหนีบกระดาษอย่างนี้นะคะ จับเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราเอามือจุ่มลงไปในน้ำเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ คลิปหนีบกระดาษของเราก็จะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ และต่อไปเรามาทำกับหมุดบ้างนะคะเด็กๆ หมุดนะคะ ให้เด็กๆ นี่แหละค่ะ จับหมุดอย่างนี้นะคะเด็กๆ และนำมาวางบนน้ำช้าๆนะคะเด็กๆ แล้วก็ปล่อยมือค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ หมุดกระดาษของเราแล้วก็คลิปหนีบกระดาษของเรานะคะ สามารถลอยน้ำได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องระวังนะคะ อย่าให้คลิปหนีบกระดาษของเราเปียกก่อนนะคะ เพราะถ้าเปียกมันจะจมลงไปในน้ำเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องระวังนะคะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรอบนะคะ จับคลิปหนีบกระดาษแบบนี้ แล้วก็เอามือจุ่มลงไปในน้ำ แล้วก็ปล่อยช้าๆค่ะเด็กๆ นี่เลยค่ะ จิงโจ้น้ำของเราก็ลอยน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่บนผิวน้ำเหมือนกับจิงโจ้ในรูปภาพเลยค่ะ
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ บริเวณรอบๆคลิปหนีบกระดาษกับหมุดนะคะ มันจะมีรอยบุ๋มอยู่นะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ จะมีรอยบุ๋มอยู่นะคะ
ค่ะเด็กๆคะจากการทดลองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าหมุดกับคลิปหนีบกระดาษนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักนะคะ แต่เราสามารถวางบนผิวน้ำและมันก็ลอยได้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร ค่ะ เพราะว่าในน้ำนะคะจะมีแรงตึงผิวอยู่นั่นเองค่ะทำให้หมุดกับคลิปหนีบกระดาษของเรานะคะลอยน้ำได้ค่ะ เหมือนกับเจ้าจิงโจ้น้ำที่สามารถลอยบนผิวน้ำได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆนะคะกำลังทำการทดลองส่งมาอวดคุณครูบิ๊กด้วยนะคะว่าเจ้าจิงโจ้น้ำของเด็กๆสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่านะคะ อย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะคะ คุณครูบิ๊ก ตั้งตารอเลยนะคะว่าเด็กๆส่งคลิปมาให้คุณครูบิ๊กได้ดูกันหรือเปล่า
และเด็กๆ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองลงในใบกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การทดลองก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันครั้งต่อไป คุณครูบิ๊กจะมีการทดลองอะไรมาฝากเด็กๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย